สวัสดีครับ FC วันนี้เรามาลองรถผมไม่ได้มาลองอะไร มาลองขนไม้ <laughs> เอาดูวันนี้มีรถไถมา3คัน แต่ของผม MU49 ขาลี่ที่ผมทำมาครั้งก่อนนะ ตัวนี้ใส่ได้3ตัน ตัวนี้ใส่ได้3ตัน มาดูของเพื่อนๆแต่ละค่ายอะ6040 6040กระบะตัวนี้น่าจะได้2ตันครึ่งนะ สาลี่แต่ละค่ายก็แต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันโอ้ได้3ตันอยู่นะ3ตันถ้าใส่ดีๆ3ตันอยู่ช่วงมันสั้นนะครับ มาลงมาให้เสร็จแล้ว จอดคู่กัน มันตัดไม้ยูคาเล่น ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวอีกคันหนึ่งไปลงไม้อยู่นู่น ถอยเข้าไปลงไม้อยู่ เดี๋ยวกลับมาดูมารีวิวกันต่อ เนี่ย วันนี้มี2คัน 3คันมา3คันวันนี้ เนี่ยเขาขนไม้รวม ตอนนี้ก็ตันอยู่ประมาณ500กว่าบาท ไม้ยูคาก็ของผมบรรทุกมา3ตัน 3ตัน4 3ตันเกือบ3ตัน5 3ตัน4ก็ราคาอยู่ประมาณ 1,300 กว่าบาท ช่วงนี้ครับ ไม้รวมก็น่าอยู่ประมาณ550หรือ500นี่แหละ ผมไม่แน่ใจ นี่ดู หมดหน้าไถนาไม่มีอะไรทำครับ ก็มาทำกันเล่นๆอย่างนี้แหละ ดูทรงแล้วก็ ใหญ่กว่ากันไม่เท่าไหร่เลย ใหญ่ล้อหน้าเนาะ เดี๋ยวเผื่อ FC คิดถึง
3 ตัน 6
ฮะ
3 ตัน 6
เดี๋ยวผมมาดูบินก่อนว่าเมื่อกี้ผมบรรทุกมาเท่าไหร่3ตัน4เมื่อกี้ผมบรรทุกมา3ตัน4แล้วก็ใส่ถึง3ตัน5ได้อยู่ครับ350จะใส่ไม้หยังมา
แต่ในรอบในมวย
บ่ซุ่มป้าไม้ตัดเนาะได้ยักเที่ยวมัน
ได้สองเที่ยเลยละ
บ่เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ ทีมงานรถไถมาอีกแล้ว1คันทีมงานสู้ๆวันนี้ สักตัน3 ตัน 2
32